ไปลุยกัน เคยเล่นเองไหมคะ
ครับไปเล่น
อ๋อ น่ากลัวไหมคะเนี่ย
ก็ตอนอยู่ข้างบนก็จะมีความกลัวเหมือนกันก่อนที่จะมาแต่ว่าพอมันปล่อยมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวโอ้มันลื่นไหลมัน flow ไปเลยอ่าอ่า
เราก็ชมธรรมชาติใช่ไหมคะ ระหว่างทาง
ตอนนี้เพื่อจะทำให้การเดินทางดีเนี่ยก็คือกางมือให้สวยๆ
ยัง
แล้วก็กรี๊ดให้สุดๆเลย
กรี๊ดสุดๆได้อยู่แล้วค่ะ แต่กางมือเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้กางไหม
ที่เชียงราย
แล้วมีความรู้สึกไงไหมครับ ตอนจะปล่อยตัวลงมา
ก็ต้องใช้ความกล้าในระดับหนึ่ง
ครับ
ที่จะทิ้งตัวลงมาจากข้างบน
คือช่วงช่วงที่จะปล่อยตัวไม่ปล่อยตัวใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าพอลงมาแล้วก็
อ่า ลุยต่อเลย
มันก็ลุยต่อจนถึง
ฮะ
ถึงปลายทาง
ครับ จริง ๆ จุดที่สำคัญก็คือจุดที่เราจะปล่อยหรือไม่ปล่อยนะครับ บางคนมีความรู้เยอะ มี thinking เยอะ มี knowledge เยอะนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะ execute ความเป็นจริงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความกล้าตรงนั้น ที่จะเปลี่ยนความกลัว ที่เราดูเหมือนว่าจะทำไม่ได้นะครับ แล้วให้กลายเป็นสิ่งที่เราทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องดูซิว่าจะกล้าที่จะทำสิ่งเหล่านี้ไหมนะครับ เอาเลยลุย
จะไปก่อนแล้วกันเผื่อจะลืมค่ะ
สนุกดีครับ
เอ๊ะทำไมกัดจัง นานจัง
เอฟเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง
ตีไปเลย
เล่น
มาแล้วมา
เสียงมาก่อน
แต่ว่ามีโอกาสไม่ถึงเหมือนกันนะ ตัวเบาอ่ะ ถึงไหมถึงไหม
เก่งมากเก่งมาก
เป็นไงมั่ง ขาสั่นขาสั่นขาสั่นแบบแบบ เป็นไงมั่งคะ
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตเอาออกก่อน
เมื่อกี้ต้องถีบมาไหม
ไม่ต้อง
เอาอีกรอบไหม
ไม่ไปแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้กดเลย
แป๊บนึงนะ ขอลงก่อนนะ เอานี่กลัวจริงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ขาสั่น
เดี๋ยวตรงนี้ลง
ขาสั่น ขาสั่น
เสร็จแล้ว เป็นไงเป็นไง
สนุกเหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่าก็แค่กลัวตอนกระโดดลงมาเองอย่างเดียว
ก็สำหรับที่นี่นะคะ ก็ที่นี่อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวมาก ไม่เชื่อไปดูจากฟุตได้เลย ไม่มีใครกลัวเลย ก็พอตอนแรกอาจจะรู้สึกแบบกลัวๆแต่ว่าไม่ต้องครั้งนี้ไม่ต้องให้ใครถีบลงมาแล้วค่ะ เพราะว่ามันแบบเหมือนย่อตัวแล้วสักพักมันไหลลงมาเลย แล้วก็พอพอมันลงมา มันจะไม่ใจหายเหมือนที่อื่น เพราะว่ามันไม่สูงมาก มันก็เลยแบบชิลๆได้ชมบรรยากาศอยู่นิดนึงมีปล่อยมือด้วยนะ <laughs> แต่ว่าส่วนตัวเป็นคนกลัวความสูงนิดนึงตอนโตมาก็เลยแบบมีอาการขาสั่นแล้วก็เสียงสั่นเล็กน้อย
ก็ดูเหมือนว่าเรามีความกลัวอยู่ในใจใช่ไหมแต่การที่เราเขาเรียกอะไรกระโดดก้าวข้ามตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
อะไรที่เป็นจุดที่ผลักดันให้เรา เฮ้ยไปเลย
คือจริงๆแล้วก็คือเมื่อก่อนตอนเด็กๆไม่เคยกลัวเลยค่ะ แล้วก็แบบพอโตมามันก็มีความกลัวเรื่องแบบกลัวความสูงอยู่นิดนึง แต่ในความกลัวนั้นก็คือใจรักค่ะ แบบมันแบบมันอยากเล่นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็ใช้ความใจรักเข้าสู้แล้วก็ กั้นใจถ้าเกิดแบบที่ไหนไม่กล้าลงเองก็จะแบบพยายามให้เขาแบบช่วยส่งนิดนึง แต่ที่เนี้ยค่ะ ลงเองได้ไม่น่ากลัวมาก แต่ก็ยังกลัวอยู่เหมือนเดิม <laughs> ค่ะ
แล้วไอ้เห็นว่าลงมายังมีเขาเรียกอะไร shaking shaking หน่อยๆใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ไอ้ shaking นี่มันคือเกิดจาก
มันเกิดจากจริงๆเป็นคนกลัวแบบกลัวกลัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะแบบไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะเล่นเครื่องเล่นหรือว่าต้องทำอะไรที่ตื่นเต้นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีแบบต้องแบบมันจะสั่นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นอาการหลังจากเล่นเสร็จ แต่ว่าสักพักก็จะหายแล้วก็จะได้เป็นความทรงจำกลับบ้านด้วย <chuckles>
เออ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้น้องออกัสพูดถึงคำว่าพอเรามีความสนุก เรามีความรู้สึกว่าอยากท้าทายเนี่ยนะครับ หลายครั้งเราจะก้าวข้ามความกลัว แล้วก็ก้าวก้าวข้ามความกลัวนี้จริงๆไม่ใช่ไม่กลัวนะครับ แต่ยังกลัวอยู่ แต่เราสามารถที่จะมี courage นะครับ ที่จะก้าวข้ามมันได้ สังเกตดูว่าน้องออกัสยังมี shaking หรือสั่นๆอยู่เนี่ย แต่เราเรียกว่าสั่นสู้ <laughs> เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ภาวะของความกล้าภายในมันมากกว่าเนี่ย เราก็สามารถจะกระโดดก้าวข้ามตรงนั้นได้เสมอนะครับ อันนี้คือจุดเรียนรู้อันหนึ่งที่น่าสนใจว่าถ้าความสุขข้างในเรามากกว่าเนี่ย เราก็สามารถจะก้าวข้ามแล้วก็ทำสิ่งที่ดีที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ ให้กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ยอดเยี่ยมเลยครับ เย้ตบมือหน่อยเย้
<chuckles> ตบมือให้ตัวเอง <chuckles>